ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ <coughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องเลย อ้าวแม่บังสวัสดีค่ะแม่บัง มาแล้วมาแล้วแม่บัง ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังค่ะตั้งแต่ตอบคอมเมนต์เขาบ่ได้เบิ่ง <laughs> เมื่อคืนก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์ดอกแม่บังเลยค่ะตั้งแต่นั่น หน้ามืดเวียนหัวช่วงนี้เป็นประจำเลยอยากเป็นอิหยังดอกสุขภาพบ่ค่อยดี ขอบคุณหลายๆเด้อแม่หลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ อากาศร้อนร้อนอยู่กรุงเทพ ร้อนคือหยัง เดี๋ยวหันมาทางพี่ก็ค่อยสิตรงอันนี้สิว่าสิขึ้นไลฟ์อีกอันนี้ว่าทันขึ้นดอก เอาอันนี้มาไว้ทางพี่ก่อน ห้องก็รกๆบ่ทันได้เก็บที่นอนอยู่ ห้องรก ห้องรกร่องรกห้อง เก็บที่หลับที่นอนนี่ เขาบ่ทันได้เปิดประตูให้ก็เลยบ่ทันได้อั่นหาผ้าขาวไปให้เขาอยู่ เขาบ่ทันตื่น สวัสดีค่ะลุงจวบขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ เขาตื่นแล้วพี่น้อง เสียงเปิดประตูกอแก๊กกอแก๊กมาแล้ว สิได้เอาหม้อข้าวหม้อปลาเข้าไปข้างในต่อบัดนี้เขาตื่นแล้ว สิได้เอาหม้อข้าวหม้อปลาเข้าไปข้างในก่อนโอ้ยร้อนคัก ร้อนจริงๆเมื่อคืนว่าสิเฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ด ได้ลงคลิปหลายมื้อ บ่ได้ลงคลิปมีแต่ไลฟ์สด บ่ได้ลงคลิปเลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ตรงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง ปวดขาย่างไปถ่ายคลิปก็บ่ได้ ย่างไกลก็บ่ได้ปวดขา หัวเข่าเสื่อม ย่างไปแหน่ก็หัวเข่าบวมแม่บังเอ้ยบ่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายแคปเลย กระจุกกระจักเฮ็ดงานให้เขาอยู่นี่ล่ะเลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปไปไกลๆก็ไปบ่ได้คือเก่าแล้วเจ็บขาขนสัมภาระขึ้นมายามนอนก็ขนลงยามมันเช้านอนก็ขนขึ้นมาไว้คือเก่าขนขึ้นมาไว้เตียงคือเก่าคับแคบขนขึ้นขนลงเก็บได้แต่ได้ไว้ขออนุญาตไปอั่น อั่นตั้งโต๊ะให้เพิ่น